มาดูตัวอย่างเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เศษสิบสองส่วนเก้าลบกับสิบห้าส่วนสิบสองนะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน ตัวส่วนคือเก้ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปบวกหรือลบ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยการที่นำไปหาครน นำเก้ากับสิบสองมาหาครนนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่หารทั้งสองตัวนี้ได้ลงตัวก็คือเลขสามนะคะ สาม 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 สี่ สิบสองนะคะ จากนั้นก็นำตัวหารแล้วก็ผลหารทั้งหมดมาคูณกันนะคะนะจะได้ สามสิบหกนะคะอ่าแสดงว่าเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากับ สามสิบหก ทั้งสองจำนวนนะคะอ่าก็มาหาจำนวนซิว่าจำนวนใดที่คูณกับเก้าแล้วได้ สามสิบหก เก้าคูณกับสี่นะคะจำนวนใดคูณกับสิบสองแล้วได้ สามสิบหก ก็คือ สาม นะคะ หาผลลัพธ์ต่อเลย สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบหก ลบกับ สิบห้า ส่วน สามสิบหก นะคะ ลบกันก็จะได้ สามสิบสามอ่าทีนี้นะคะสามเศษสามสิบสามส่วนสามสิบหกเนี่ยยังไม่อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะว่ายังมีจำนวนจำนวนหนึ่งที่สามารถหาร สามสิบสาม และ สามสิบหก เนี่ยลงตัว จำนวนนั้นก็คือ สาม นะคะ จำนวนนั้นก็คือ สาม เพราะฉะนั้นเราก็เอานำสามมาหาร ก็จะได้ สิบเอ็ด ส่วนกับ สิบสอง นะคะ จากนั้นไม่มีจำนวนไหนแล้วที่หาร สิบเอ็ด และ สิบสอง ลงตัว แสดงว่า สิบเอ็ด และ สิบสอง ลงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เราก็นำมาตอบได้เลยนะคะดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดนะคะ สี่ลบกับเศษเก้าส่วนเจ็ดนะคะ ทีนี้เป็นจำนวนนับลบกับ เศษเกินนะคะ เศษเก้าส่วนเจ็ดเนี่ยเป็นเศษเกิน วิธีการทำเนี่ยเหมือนเดิมก็คือต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แต่ถ้านักเรียนเจอที่มันเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะจำนวนนับเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเขาจะไม่มีตัวส่วนนะคะ แต่จริงๆจำนวนนับเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ นั่นก็คือจะมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะจำนวนนับทุกตัวมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ก็สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ก็คือสี่ส่วนหนึ่งนะคะ ลบกันกับเศษเก้าส่วนเจ็ด เราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากัน หนึ่ง ทำให้เป็นเจ็ดเท่ากันเลยนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องนำไปหาคอรนอก็ได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คูณด้วยเจ็ดทั้งเศษทั้งส่วน อ่าจากนั้นก็จะได้ เหลือเท่าไหร่คะ ลบกันเหลือ สิบเก้าส่วนเจ็ด อ่า ทีนี้ สิบเก้าส่วนเจ็ด ก็ยังไม่อยู่ในรูปของรูปอย่างง่ายนะคะ เราก็ต้องแปลงจาก สิบเก้าส่วนเจ็ด เนี่ย เนื่องจากมันเป็นเศษเกิน เราก็เลยต้องแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ เจ็ด หารเก้าได้กี่ครั้ง ได้สองครั้ง เท่ากับ สิบสี่ นะคะ เหลือเศษ ห้าส่วนเจ็ด ถ้าใครยังทำไม่คล่อง ให้นักเรียนตั้งหารนะคะ สิบเก้า หารด้วยเจ็ด เจ็ด สอง ได้ สิบสี่ ลบกันเหลือเศษห้านะคะ ตอบเรียบร้อยค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่เก้า เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ด ลบเศษเก้าส่วนสิบแปดนะคะ เราก็นำยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดไปหาคอรนอนะคะ โดยใช้เก้ามาเป็นตัวหารนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปด อ่า คอรนอก็คือเก้าคูณสามคูณสองนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณสอง เท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ได้คอรนอเท่ากับ ห้าสิบสี่ ทำตัวส่วนของทั้งสองจำนวนนี้ให้เท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็คูณกับสอง สิบแปด ก็คูณกับ สาม นะคะ สิบห้า สอง สามสิบ ส่วนเป็น ห้าสิบสี่ แล้วก็ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลบกับ ห้าสิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ สาม ส่วน ห้าสิบสี่ นะคะ ทีนี้ สาม เศษสามส่วนห้าสิบสี่ ยังไม่อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เพราะว่ายังมี สาม ที่สามารถหารจำนวนทั้งสองจำนวนนี้ลงตัวอยู่นะคะ แล้วเราก็นำไปหารก็จะเหลือ หนึ่ง ข้างล่างก็จะเหลือ สิบแปด นะคะ ก็ตอบเศษหนึ่งส่วน สิบแปด อ่า นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่เหลือดูนะคะ ข้อที่เหลือ อย่างข้อ สิบสอง นะคะ ก็ใช้วิธีทำเดียวกันกับข้อ แปด นะคะ ใช้วิธีเดียวกันกับข้อ แปด นั่นก็คือ สาม เนี่ย ก็จะมีส่วนเป็นเลขหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ